ครับก็ขอสวัสดีนะครับนะฮะ แฟนเพจอบตชัยบุรีทุกท่านนะครับนะขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ขบวนแห่ นี่เลยนะครับนะฮะพระเวสสันดรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่ แล้วก็คนที่ถือป้ายนะครับนี่ก็คือ น้องปูนะครับนะแล้วก็ นะทางท่านผอ.กองช่างนะครับมณีภารวงศ์นะครับ นะก็หวังว่านะครับขบวน พระเวสสันดรกันมัตซีนะครับของพี่น้องชาว ชนเผ่าไทยอีสานนะครับนะ นะ จะทำให้ทุกท่านได้ประทับใจ ในส่วนของขบวนแห่ปีนี้เราไม่ได้มีการประกวดนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ในส่วนของการเริ่มนะครับในการเคลื่อนขบวนนะครับ นะครับขบวนป้ายต่างๆผ่านไปนะครับนี่ก็คือขบวนในส่วนของพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นะฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของ พุ่มเงินพุ่มทองนะครับ นี่รองปอของเราหน้าซีดๆหน่อยหนึ่ง นะครับอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทุกท่านนะครับตามด้วยขบวนธงนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นะฮะเราจัดรูปขบวนของเรา นะครับนะฮะ ตามริ้วขบวนที่เราได้วางกันเอาไว้ นะครับก็หวังว่านะครับนะท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับในส่วนตรงนี้นะครับนะจะทำให้คิดถึงบรรยากาศนะครับของ การเคลื่อนขบวนของพี่น้องชนเผ่าไทยอีสานนะครับ นี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือนะครับในส่วนของต้นเงินบ้านไหนครับนี่ บ้านนาหนองบกนะครับนะฮะ นี่เป็นของอบตชัยบุรีนะครับ บ้านตาลปากน้ำนะครับ นี่บ้านไหนครับผม ดอนดู บ้าน
เพียงค่ะ
นาเพียง
หมู่สิบสี่น้องบัวหลวงค่ะ
หนองบัวหลวง
แก้วบัดโปงหมู่
แก้ปัดโปงหมู่สิบห้า
เจ็ดจ้า
หมู่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ชัยบุรีหมู่เจ็ดนะครับนะฮะ นะต้นเงินออกจะยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับเพราะยังเป็นสีเขียวๆอยู่นะครับนะ
เขียวแต่แต่ดกนะคะ
ใช่ไหมฮะ เขียวแต่ดกเนาะ
ค่ะ
ถ้าว่ามันแก่มันจะเป็นสีแดงๆนะฮะ <laughs> นี่ก็คุณนายนะครับเออนะครับนะมาร่วมขบวนกับเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่บรรดานางรำของเรานะครับ นะฮะ แล้วก็ผู้ร่วมขบวนนะครับ นี่ แต่ละท่านนี่ก็เอายิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยครับยิ้มหน่อย นะครับนะฮะให้บรรดา เอฟ ซี อบตของเราได้เห็นกันนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นขบวนฟ้อนรำนะครับนี่ นะครับ คนที่ถือป้ายก็คือ น้องปุ๊กปัจจลีนะครับ
การเงินและบัญชีค่ะ
ครับผมเห็นไหมครับนี่อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ สุขสันต์รัตแก้วนะครับ แล้วก็คนที่นำนะครับนี่ โอเคนะครับสู้ๆนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเก็บภาพไปดูทีหลังนะครับนะ อ่าบรรยากาศของทุกท่านนะครับนี่ นะครับก็ล้วนแล้วแต่แล้วนี่คือแม่เป้งนะครับนี่ <laughs> ท่านผู้ใหญ่จรุวรรณนะครับท่านผู้ใหญ่วิสมัยนะครับอ่ะ แล้วก็ ในส่วนของผู้ขับรถ ชัยยนต์นะครับนี่ อ่ะ นี่นะครับนะชมหน้านะครับ อ้าวโอเคนะครับ ตอนนี้ขบวนของเราเริ่มเคลื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นการมัดซี อ้าวโอเคนะครับผม ครับผู้ถือป้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในส่วนของการ เคลื่อนขบวนนะครับ นำมาซีของเรา ท่านรองดาวใจบุญเทียมนะครับนี่นะครับ ขาดพระเวสสันดรนะ <laughs> อ้าวโบกมือหน่อยน้องๆ กันหาชาลีนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศภายในรถนะครับอย่าลืมยิ้มยิ้มด้วยนะ โอเคนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะหงอยเหงานะนี่นะ นะขบวน นะขบวนรถช้างนะครับนี่คนที่ถือป้ายก็คือนะนายช่างมังกรของเรานะครับ น่าจะยังไม่พอเท่าไหร่นะครับนี่นะ <laughs> นี่อีกท่านหนึ่งนะครับ นะฮะน้องๆนะครับนะของ กองช่างนะครับนี่ นี่ก็จะตามด้วยขบวนรถช้างนะครับช้างปีนี้ของเราไม่ใหญ่นะครับนะช้างตัวเล็กนะครับปีนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นะเพราะว่าตัวใหญ่เราเอาไว้ที่ซุ้ม นะฮะของเรานะครับแล้วก็ตามด้วยรถม้านะครับนะขบวนรถม้านะครับคนที่ถือป้าย นี่นะครับ แล้วก็ แนะนำตัวหน่อยครับนี่
นักวิชาการศึกษาครับ
นี่แหละครับนะผู้ช่วยแอดมินของเราวันนี้ให้มาทำหน้าที่ถือป้ายนะครับนะฮะ อ่านะครับยังไม่สุดนะครับนี่ก็ จะเป็นป้าย อ่าขบวนของชูชกนะครับนี่ก็คือรถม้าของเรานะครับปีนี้ม้ามาโดดเดี่ยวเดียวดาย นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ ขบวนชูชกนะครับ นะคนที่ถือป้ายนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับนะเจ้าที่ประปาของเรา นะครับ นะแล้วก็อีกท่านนะครับนะฮะ อ่าโอเคนะครับ นี่ก็คือในส่วนของรถชูชก นะครับดูหน้าตานะครับของชูชกนะครับนี่ เห็นไหมฮะ อ่าปีนี้ชูชกของเราก็คิรุคิเลเหมือนเดิมนะครับ นะฮะแล้วก็ ในส่วนนะครับนะ อ่าด้านหลังนี้นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ อ่าขบวนนะครับนะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของพระประเวทนะครับนะซึ่งปีนี้เราได้รับมอบหมายนะครับให้ ดำเนินการจัดนะครับเป็นการมัดซีนะครับ อ่าสำหรับท่านที่ถือป้ายนะครับนะก็คือนี่เลยนะเอายิ้มหน่อย นะครับอ่าอีกท่านหนึ่งครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของ นะผ้าพระเวทนะครับนี่ เห็นไหมครับผ้าพระเวทของเราจัดเป็นสองแถวนะครับนะ อ่า อ่ะ ให้ตึงๆหน่อยนะครับให้ตึงๆหน่อยนะครับดูมันจะย่นแล้วนี่นะ <laughs> อ่าถอยหลังไปหน่อยครับ อ่านี่ก็คือผ้าพระเวทนะฮะเราจัดเป็นสองแถวผ้าพระเวทของเรานะครับนะมีความยาวประมาณสองร้อยเมตรนะครับนะอ้าว นะนี่ก็คือพี่น้องสายบุญนะครับนะฮะที่มาถือป้ายพระเวทของเรานะครับนะมาจากหลากหลายหมู่บ้านนะครับนะเพื่อที่จะอัญเชิญผ้าพระเวท นะครับให้ พี่น้องนะครับนะได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่า ในป้ายพระเวทนะครับก็จะเป็นการต่างๆนะครับของ บรรดา มหาชาติชาดกนะครับ นี่ด้านหลังเป็นขบวนเถิดเทิงนะครับนี่ ด้านหลังเป็นขบวนเถิดเทิงนะครับ ต่อจากนั้นนะจะเป็นขบวนของรามราชนะครับเดี๋ยวแอดมินจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ขบวนเถิดเทิงด้านหลังนี่เป็นแบบนี้แหละนะพี่น้อง ช่วงนี้ขบวนค่อนข้างจะจะช้านิดนึงนะครับนะจะติดขัดเรื่อยๆอ่ะ ให้ตึงๆนะครับให้ตึงๆนะครับบรรยากาศนะครับดังที่เห็นเลยนะครับนะท่านที่เข้ามาก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับกับพวกเรานะครับ วันนี้เรา ดำเนินการแห่ พระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับ นะซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีของพี่น้องชาวอีสานนะครับสวัสดีครับผม อ่ายิ้มยิ้มหน่อยครับผม อ่าอย่าให้มันอย่าให้มันหย่อนมันยานเด้อ นะครับนะขอให้ตึงๆเหมือนหน้าเหมือนตาเรานะครับ อ่าสำหรับท่านอยากจะทักทายนะครับนะเพจอบตชัยบุรีก็เชิญได้นะครับตอนนี้แอดมินอบตเก็บภาพบรรยากาศนะครับในส่วนของการเคลื่อนขบวนนะครับนำมาฝากนะครับนะ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับในส่วนของการเคลื่อนขบวนนะครับซึ่ง ขบวนก็ไปแบบช้าๆนะครับนี่ นะแล้วก็สองข้างทางนะครับก็ ยังมีในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับ นะที่รอ ตั้งโรงทานเอาไว้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ก็คืออยู่จุดนะครับณบริเวณข้างปั๊มปตทนะครับ นะฮะพี่น้องที่มาชมนะครับนี่ไม่เข้าขบวนแล้วครับนี่ นะฮะ นี่ก็จะเป็นโรงทานของ เค เอ็ม นะครับนะ นะฮะ เค เอ็ม โรงทานนะครับนะน้ำผัดไทยนะท่านใดที่นะอยากจะ ร่วมนะครับนะสนับสนุนโรงทานหรือว่าอยากจะ มารับโรงทานก็มารับได้นะครับนี่ก็คือสายบุญทุกท่านนะครับ คุณครูตุ๊กครับผมโอ้โหนะครับเอาท่านนายกเทศมนตรี ทำไมมาจอบหลอยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวท่านนี่เหรอเนี่ย อ๋อมาชื่นชมนะท่านรองด้วยนะครับเนาะแม่นะถ้าถ้าไม่หันขึ้นจะไม่เห็นท่านนายกนะเนี่ยนะ นะครับ อ๋อแล้วทีมงานท่านนายกท่านรองอยู่ตรงนี้หมดเลยดีนะโอ้โหนะครับ อ่า ยังไงนะครับนะก็ นะมารับโรงทานได้เนาะนะครับ
คนภาษีอันรองนายกไปหรอ
ฮะ
แม่หรอตัวน้อยนางวสีนะแม่หรอ
ใช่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  เอาละครับขอบคุณทางท่านนายกการแก้มาดมากมายเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศ ต่อไปนะครับนะให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดมินนะครับนะจะพาทุกท่านนะครับ นะเดินชมไปด้วยกันบรรยากาศ เท่าที่จะไปได้นะครับ เพราะว่าขบวนต่างๆก็ค่อนข้างที่จะ อ่าอยู่ไกลกันมากมายนะครับ แอดมินเองนี่แม่นะ ต้องเดิน นะเรียกได้ว่า อ๋อเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับนะแต่ว่า ก็มีความสุขนะครับ นะขบวนของเรานี่ก็มีประมาณ สามสี่ คันนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้นางมัตสีกันหาชาลีนะครับนี่ นะครับขบวนของเราก็ค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบรรดา พี่น้องของเรานะครับมา สวัสดีนะครับนะครับ โอ้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวนะครับ รู้สึกว่าท่านนี้จะนะจะเป็นลมก่อนใช่ไหมครับนี่ อ่าแล้วก็นี่คือโรงทานของ โรงทานของนายนายช่างโดดนะ ร้านไหนครับนี่
โอเคอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ้าวนะครับนะนี่ก็คือโรงทานนะครับพี่น้องสามารถที่จะมารับโรงทานตัวนี้ได้นะครับนี่ ร้านเอาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่าเดี๋ยวไปต่อครับไปต่อ นี่คนกำกับ นี่คือคนกำกับขบวนนะท่านนะ เป็นไงปีนี้ครับ
สนุกสนานดีครับ
สนุกสนานเหมือนเดิมเนาะท่านเนาะอ่าช่วยกันกำกับขบวนให้สวยงามนะครับนี่ นี่ขบวนของเรายาวประมาณ สองสามร้อย เมตรนะครับ นะยังไม่สุดนะครับนี่ นะแอดมินเดินจนขาลากเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้อบตชัยบุรีตำบลชัยบุรีนะครับนะเราจัดให้กับพี่น้องนะครับ นะฮะได้ชมความงามในส่วนตรงนี้นะครับนี่ อ่า เนี่ยใจสู้นะครับนี่ สวัสดีครับโอ้นะ ลูกสาวหรือเปล่านี่ นะครับอ่านะครับนะ นะได้รับบุญได้รับกุศลร่วมกันนะครับนะสองข้างทางก็ดังที่เห็นนะครับ